ศิลปะแห่งการสร้างบ้าน ศิลปะแห่ง 101 Art House
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะโฟมค่ะ มีอีเขาแนะนำมาค่ะเป็นญาติแนะนำเห็นอยากสร้างบ้านพอดีเพราะว่าพอลูกหลานเริ่มโตทุกคนเขาก็จะมีครอบครัวบ้านหลังเดิมเล็กไปอยากสร้างบ้านหลังใหม่ค่ะ
ใช่ ไม่มีแบบในใจค่ะ ก็ดูแบบจากตัวอย่างของทาง 101 Art House นี่แหละ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นตามสไตล์ของตัวเอง ก็ตรงตามที่เราต้องการค่ะ คืออยากได้อะไรก็บอก 101 Art House เขาก็จัดให้ตามที่เราต้องการเลย รู้จักจากญาติค่ะ มีญาติทำอยู่ ก็เลยได้เห็นผลงานของเขาก็เลยสนใจค่ะ
เห็นรีวิวจากเพจหลายอย่างค่ะ
แล้วก็เห็นประสบการณ์จริงด้วย
เป็นผลงาน ใช่
ของบ้านของญาติ
ญาติ
ก็เห็นจากบ้านญาติค่ะ ที่เขาทำ
อืม
ก็คือสวยตรงตามที่ต้องการแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตามที่ถูกใจเราทุกอย่างเลย ก็เลยเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะเป็นปากต่อปากมากกว่าประมาณนี้ค่ะ ก็เลยชอบเป็นพิเศษ คิดว่าน่าจะต้องสร้างกับที่นี่
น่าจะเป็นห้องนี้นะคะเพราะว่าเป็นห้องที่ได้ใช้บ่อยที่สุดในทุกวันเอาไว้นั่งดูทีวีดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สเปซก็ได้ด้วย
ก็คือเขาก็จะแนะนำในส่วนของแบบที่จะเปลี่ยนว่าโอเคมันเหมาะไหมมันดีไหมถ้าว่าเหมาะดีตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยทางบริษัทก็จัดเปลี่ยนให้เลยตามที่เราชอบค่ะแต่โดยแบบไม่ได้ทิ้งแนวที่เราแบบสร้างกันไว้ตั้งใจกันไว้อะไรประมาณนี้
ดีนะคะน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงจุด
เพราะว่าถ้าออกแบบหลังต่อหลังเนี่ยมันก็จะเอาความชอบของลูกค้าเนี่ยเป็นหลักว่าลูกค้าต้องการอะไรชอบแบบไหนมันก็จะได้เป็นสไตล์ที่ลูกค้าชอบแล้วก็ออกแบบร่วมกับทีมงานที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็จะได้บ้านที่ perfect มากๆเลยค่ะมีผลค่ะเพราะว่าถ้ามันออกแบบได้ตามที่เราต้องการแบบที่เราชอบเนี่ยการที่เราอยากจะมีบ้านสักหลังเนี่ยมันก็ต้องเป็นการลงทุนสูงอะเนาะ
อืม
เราก็เลยต้องการบ้านที่มันตอบโจทย์ทั้งการใช้ชีวิตความหรูหราความสะดวกสบายก็ต้องพร้อมกันหมดอะค่ะ
ความจริงประทับใจหลายอย่างนะคะกับทีมช่างแล้วก็เรื่องติดตามงาน
คือช่างก็เวลาเราต้องการถามตอบหรืออะไรเกี่ยวกับส่วนไหนของบ้านอะไรเงี้ยก็คือช่างสามารถติดต่อหัวหน้าช่างหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถติดต่อได้ตลอดแล้วก็งานดำเนินการได้แบบรวดเร็วตรงตามที่เราตกลงกันไว้
เออ ตรงนะคะเพราะว่าให้โจทย์ทีมงานบริษัทไปเขาก็ออกแบบมาได้ตรงแบบเรียบหรูอยู่สบายมองสบายสีคุมโทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงใจนะคะแก้ไขน้อยมากไขน้อยมาก
คือไม่ได้แก้ไขในส่วนของแบบโครงสร้างอะไรใหญ่ๆเลยแค่มี detail เล็กๆแค่นั้น บอกว่าเป็นบริษัทที่ดีค่ะคือถามว่ายุ่งยากไหมกับการติดต่อบริษัทไม่ได้ยุ่งยากค่ะแล้วก็การทำงานการตามงานทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่เราวางแผนกันไว้ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่การวางแผนการจ่ายเงินการควบคุมงานจนกระทั่งบ้านเสร็จเรียบร้อยอะค่ะทุกอย่าง perfect หมดเลย
เลือกค่ะแน่นอนเพราะว่าดูจากผลงานแล้วแล้วก็คุยกับทีมงานรู้เรื่องเข้าใจ
ก็สร้างความประทับใจให้ก็ต้องเลือกอีกครั้งอยู่แล้วค่ะ ในความมั่นใจของเราที่เลือก 101 Art House เนี่ยเพราะคิดว่าไม่ทิ้งงานแน่นอนส่วนหนึ่งที่บ้านทุกคนกลัวเลยคือการทิ้งงานของผู้รับเหมาถ้าการทิ้งงานของผู้รับเหมานี่คือปัญหาหลักเลยซึ่งเราก็มั่นใจจากประสบการณ์ของญาติปากต่อปากแบบนี้เราก็เลยยิ่งมั่นใจได้ว่าบริษัทไม่ได้ทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทาง 101 Art House ค่ะที่ทำให้ได้มีบ้านที่อยู่แล้วก็ มีความสุขอยู่สบาย
สวยถูกใจสวยตรงใจทุกอย่างเลยค่ะ ถ้ามีปัญหาในส่วนของการสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นก่อนสร้างหลังสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือสามารถติดต่อทางบริษัทได้ซึ่งเขาเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่ค่ะก็รู้สึกดีที่ยังใส่ใจกันจนถึงปัจจุบันที่บ้านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าบ้านที่เราสร้างเนี่ยมันจะยังอยู่ไปได้อีกนานๆค่ะ
ศูนย์รับสร้างบ้าน 101 Art House เราสร้างบ้านด้วยศิลปะ